เอาละครับกลับมาสู่เบรกที่ สาม ครับกับรายการ M Love Scene รายการสำหรับคนรักความบันเทิงรูปแบบเงี้ยวเงี้ยว
เหมียว
เพราะว่าวันนี้เราอยู่กันที่นี่แหละครับที่ Cataholic
Cataholic.
You know Cataholic Yeah Cataholic หามาทั้งสามเบรกเลยไม่เล่นกับน้องแมวเลยแต่ละตัวก็จะมีชื่อของมันทำหน้าที่แตกต่างกันไป
Yeah, Cataholic. <laughs> เออ ใช่
นะฮะบางตัวก็จะมีหน้าที่
<laughs> มีหน้าที่แตกต่างกันไปเหรอ
ใช่ตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ปีนกำแพง
อ่า มีหน้าที่ปีนกำแพงตัวนี้มีหน้าที่เช็ดโต๊ะ
ตัวนี้นอนโต๊ะ โต๊ะนะฮะแต่ละตัวมีชื่อด้วยนี่อย่างเจ้านี่ชื่อว่า
เออ ใช่ Daisy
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 Daisy do you want to play with me You know
มันทำหน้ารำคาญนะ
เอ้ยแมวก็รำคาญไปนี่หว่า
เออ
ส่วนเจ้าตัวนี้
ตัวนี้คาเมล
เป็นแมวนะ คาราเมลเป็นแมวหน้าเมื่อย
คาเมลเป็นเป็นแมวหน้าแบบเออลักษณะแม่แม่ยืนคลอดแล้วล่วงแล้วหน้า
อ๋อ เป็นอุบัติเหตุ
แท็กกับพื้น
ความสามารถพิเศษของเขาเนี่ยเดี๋ยวเรารู้ไปดูคุณผู้ชมมันนั่งแบบนั่งเหมือนคนน่ะนั่งเงี้ย
ใช
นั่งเรียกว่าถ้าก็เป็นคนเรียกว่านั่งเปื่อย
่ คาราเมลหน้าตาไม่พอใจมาก
แบบ
หน้าตาเหมือนแบบยากุซ่ามาก
คาราเมล do you want to play with me คาราเมล
อันนี้เป็นพันธุ์อันนี้เป็นพันธุ์ Scottish Fold ก็คือหูพับ
โอ้พับ
แอะ แอะหูจะพับลงมาแล้วก็
อืม
จะมีท่าประหลาดมาก นั่งไอตัวนี้นั่งประหลาดนะ
นี่นะครับหน้าตามันแบบบิดเบี้ยวน่ารักอ่ะ
ซึ่งจริงๆ Scottish Fold มันจะตัวใหญ่ได้กว่านี้นะคะนี่นี่ขวบกว่า แต่ว่าเนื่องจากเป็นน้องคนสุดท้อง แล้วก็คอกนี้มีตั้งเก้าตัว Scottish Fold ลูกเก้าตัวนี่สุดยอดมากเป็นแม่นี่
แม่เหนื่อย
แม่พันเทพอ่ะ
แม่พันเทพตัวนี้พันอะไรอ่ะ
อ่าตัวนี้ก็พันกันยุ่งเหยิงนิดนึง
อันนี้พันอะไร British Shorthair นะครับ
British Short Hair
มันจะมี British Shorthair กับ American Shorthair
อ่า
นะครับ
ซึ่งถ้าเป็น British ก็จะเป็นแบบเอ่อ
ดูพูดดีหน่อยจะพูดจะ
ดูจิบชา
จิบชาพูดจาสั้นๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะสำเนียงแบบ British
ก็เป็นสำเนียงแบบ British
British แต่ถ้าเป็นอเมริกัน
It's it's like an American นี่คือแบบว่า
Yeah, yeah, I'm a cat.
ก็จะแบบ like a blondie yeah
อันนี้คือแมวที่แจคอบกับเอ็ดเวิร์ด แย่งกัน
แย่งกัน
เธอคือเบลล่าในร่างของแมว
อย่าแปลกใจว่าที่หน้าเป็นอย่างนั้นเพราะไปมุดอะไรมาเปล่าอันนั้นคือมาร์คที่ดีถ้าเลี้ยงที่บ้านแม่เอาไปอาบอาบน้ำเลยนะถู
มันเป็นเป็นมาร์ค ใช่ ถูขัดออก
อู้อะไรเนี่ย
แต่ถ้าผมเลี้ยงแมวที่บ้านเนี่ยผมจะติดเชือกไว้แล้วผมก็ลากลากแมวให้ถูพื้นได้ด้วยโอ้ยบ้า
ลักษณะคล้ายๆไม้ม็อบหรือว่าถ้าสมมติว่าไปออกกองอะไรอย่างงี้ก็ไปใช้แทนไม้บูมได้
อืม ตัวนี้ดูเท่หน่อย
ค่ะ
ชื่อว่า Wolverine
บูบรีน
นี่แหละครับตัวนี้พันธุ์เมนคูน
เมนคูนเมนคูนเนี่ยมันเป็นแมวป่า
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ใช่
แล้วก็เอามาผสมกับแมวแมวเมืองอะนะ
จริงๆแล้วพันธุ์เนี่ยนะเมนคูนตัวนี้ไม่โตสุดนะฮะจริงๆแล้วมันจะตัวใหญ่มาก
อ่า ค่ะ อุ้ยใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้พัดเคยเจอแบบนั่ง
เมนคูนนี่ตัวแบบประมาณแบบ
นั่ง
ถึงน้องๆเซนเบอร์นาร์ดได้เลยแบบใหญ่แบบ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่แบบเบ้งเลยอะค่ะก็คือเท่าเสือล่ะแต่ถ้าสมมติว่าใครสนใจเลี้ยงก็อาจจะลองฝึกแล้วก็จะได้ขี่ไปจ่ายตลาด
นะ อืมดีตรงนี้
เออ โอ้โห
ลงแบบแมวๆเท่เท่เท่
แหม ขึ้นก็ขึ้นแบบแมวแมว
อ่านะฮะรู้สึกไงบ้างครับที่ได้มาที่ Cataholic Cafe
ค่ะดีน่ารัก
อืมเป็นไงบ้างมันแปลกใหม่สำหรับคนไทย
ใช่คืออย่างพัดเนี่ยพัดเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วก็
นะฮะ อืม
ไปเจอเนโกะคาเฟ่คือ cat cafe ที่นู่นเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าทำไมเมืองไทยไม่มีมั่งอ่ะเราได้ไม่ต้องแบบตามไปเล่นถึงที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็มีแล้วแล้วก็แบบโดยเฉพาะที่นี่ก็สำหรับคนขนาดพัดแบบแพ้ขนแมวนะก็ยังรู้สึกว่าโอเค
อืม อืมอย่างเงี้ย ก็ยังโอเค ใช่เพราะต้องทำความสะอาดแมวบ่อยนะฮะ
อะไรเงี้ยอากาศโปร่ง ใช่ค่ะแล้วแมวก็น่ารักแต่ว่าบางทีก็ต้องบอกนิดนึงนะเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับคนไทยก็ต้องใจเย็นกับแมวนิดนึง
ใช่ ครับพระชาครับฝากผลงานคุณผู้ชมหน่อยฮะ
ค่ะก็ฝากนะคะซิงเกิลล่าสุดค่ะก่อนความโชคร้ายมาเยือน
ครับ อืมมีรหัสดาวน์โหลด็ไหม
ก รหัสดาวน์โหลดนะคะกดสองสี่ตัวโทรออกบอกชื่อเพลงได้เลย
ได้เลยตรงนี้
ค่ะหรือว่าบอกชื่อพัดก็ได้นะคะจะได้โหลดทุกเพลงเลย
อ่ะมีตรงนี้ถูกกฎหมายโหลดได้เลยเพลงของพัชชาตอนนี้นะฮะแล้วก็ปีหน้ามีคอนเสิร์ตด้วย
นะ ค่ะ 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 ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีโปรเจกต์อื่นอีกแล้วก็รวมถึงหนังสือด้วย Pocket Book นะคะ
ชื่อเรื่องว่า
Nightmare Before ยี่สิบเก้า
ครับผม
อืมก็ตามหาได้ตามแผงหนังสือทั่วประเทศ
นะฮะ หนังสือทั่วไปนะฮะวันนี้ขอบคุณพัชชามากเลยนะครับมาเที่ยวเมียวๆกับเรานะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับ Cataholic Cafe นะครับก็อยู่ที่ซอยสุขุมวิทสามสิบเก้านะครับอยู่ตรงโครงการโอโซโนนี่นะฮะเข้ามาได้ก็เปิดทั้งวันเลยนะครับมาเล่นกับแมวได้นะฮะและกลับมาพบกับรายการของเรานะครับ
โอโซโน ค่ะ
M Love Scene ได้ทางช่อง M Channel ครับช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเดี๋ยววันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้วคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขึ้นไปเล่นกับแมวต่อ
ค่ะ อ่า
นะยังไหวอยู่นะ
อ่า
นะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จะขึ้นแบบแมวแมวอีกแล้วไม่ใช่
รสชาติต่างกันของผมก็เดี๋ยวลองชิมก่อน
เดี๋ยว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 นี่ไม่เหลือให้ชิมบ้างเลยเหรอ
รสชาติเลยนะยังไม่รู้เรื่องเลย
จริงเหรอเอาขอไอ้แก้ว
เปล่า มีชาเขียว
เมียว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 เอาตัวไปทำอะไรกันจะชู ถ้านั้นเดียวเดียวเข้ามานะเข้ามาเข้ามาเข้ามาเจอ เมียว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 ช่วยแคร์ช่วยแคร์สีหน้า
นี่แมวหันมาเลย
ช่วยแคร์สีหน้าแมวด้วย
ร้องขั้นถึงขั้นแมวมาเลยไอ้แมวเดินถอยหลัง
แต่ว่า